ตามมาพร้อมกับเกลือป่นนะคะอย่างที่บอกไปแล้วค่ะส่วนผสมทุกอย่างนะคะของการทำข้าวซอยไก่เทริยากิเนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven
นั่นไง
ใช่แล้วต้องบอกว่าส่วนผสมที่คุณการ์ตูนบอกไปนะฮะตอนนี้นะฮะมาอยู่ที่นี่แล้วนะฮะตอนนี้นะคุณเวียนะฮะได้ชุ่มเชงชุ่มเชงชุ่มเชง
ครับผม ใช่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นน้ำนะฮะข้าวซอยไก่ย่างเทริยากิเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันก่อนเลยดีกว่าแต่นะฮะต้องบอกว่าคุณนะฮะมากับ
ครับ ครับผม
7-Eleven นะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนี่เลยนะฮะ
ครับผม
นี่เลยสิ่งที่หาได้แบบโอ้โหง่ายมากๆเลย
ทำให้เรารอดตายมาหลายครั้งแล้วครับ
นะ ใช่แล้วนะต่อให้สิ้นเดือนนี่เรียกว่าเหมือนสิ้นใจนะ <laughs> นะนี่เลยนะครับมาม่านั่นเองนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าของเรานะรสหมูสับนะครับจาก
ครับ ครับ
7-Eleven นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ส่วน
ครับผม
ครับ
ผสมอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญด้วยนะคะกับไก่ย่างธุรกิจตาซีพีซึ่งตรงนี้ค่ะก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven อีกเช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
ใช่แล้วนะฮะ
นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาให้พี่เวียทำนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับผมคือเราได้ทำการลวกเส้นเรียบร้อยแล้วนะ
เราก็ต้อง
ใช่แล้วนะฮะ
ครับผมก็คงไม่ทำอะไรมากไปกว่าการที่จะหยิบมันนะครับ
หยิบมาม่าไม่ใช่
ด้วยความพิถีพิถันคือคนปกติทำไม่ได้ฮะ
มันยากมาก
ต้องพิเศษใช่ไหม
ยาก
นะ
ฮะ
ครับมันมา
คะ
อ่า
มันยากมากนะคะการ
ครับผม
โอ้โหแล้วคุณ
การหยิบเส้นมาม่า
ดูสิครับเส้นเหนียวนะฮะไม่มีขาดนะครับผม
ใช่แล้วโอ้โห
นะฮะ
เรียกว่านุ่มมากๆเลยนะฮะแล้วไหนพี่เวียบอกพี่เวียทำไม่เป็นนะเอ๊ยยังไงนะฮะ
แล้วต้องทำด้วยท่านี้
อ่ะ
นิดนึงครับคุยคุยกันไปว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
นะคะ อ่า
ใช่แล้วนะครับต้องบอกนะก่อนที่พี่เวียนะคุณพูดไปเลย
นี่ใส่เส้นใส่เส้นมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเต็มที่เลย นะ
มื้อมื้อมื้อเย็นเราไม่ทานเยอะครับ
ครับ ครับผม
เราต้องดูแล หุ่นนิดนึง
ใช่
ผลนิดนึงนะฮะ
นะครับก็ประมาณนึงประมาณนึงครับสำหรับสาวๆนะฮะ
นะคะ อ่า
อ่า
ก็พออิ่มพออิ่ม
ต้อง
พออีก
นะครับ
บอกว่าข้าวซอยฝีมือพี่เวียในวันนี้นะสองท่านนะครับผู้โชคดีของเรานะจะได้ขึ้นมาบนเวทีนะให้พี่เวียได้ตักป้อนเลย
ผู้โชคดี ครับผมผมป้อนแน่นอน
แน่นอนนะฮะ
เราต้องบอกว่าอร่อยด้วยนะ
ต้องป้อนแล้วต้องกิน
อ่า
อ่า
ต้องยัดเข้าไปให้เคี้ยวให้ได้ด้วย
ใช่แล้วนะฮะ
นะครับ
เสร็จแล้วก็วางไก่เทริยากิ
อ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
ลงบนเส้นมาม่า
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเรานะฮะมีน้ำข้าวซอยนะฮะรวมไปถึงน้ำข้าวซอยนะเดี๋ยวให้พี่เวียวางไก่เรียบร้อยแล้วนะตักน้ำข้าวซอย
ค่ะ
ครับ
ของเรานะครับที่เรานะฮะมีส่วนผสมอย่างที่คุณการ์ตูนนะฮะได้บอกไปเมื่อตะกี้นะครับตอนนี้นะเราผัดกันเป็นน้ำข้าวซอยที่แบบว่าได้รสกลมกล่อมมากๆเลยตอนนี้นะครับพี่เวียนะฮะจะทำการนะฮะโอ้โหตักน้ำข้าวซอยเลยนะฮะกำลังร้อนๆกันเลยทีเดียว
แค่คนค่ะ คุณแมนแค่คนนะคะกลิ่นของเครื่องเทศหอมมาก
หอมฉุยเลย คุณ ถ้วยนี้เราสองคนขอได้ไหม
คือยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เออนะ
ขอแล้วกันนะ นี
นี่
คือถ้าตักนะคะก็รู้เลยค่ะว่าเป็นพ่อครัวจริงๆ
่ โอ้โห
ขายของนะคะ
เรียกได้ว่าเครื่องแกงนี่แบบว่าอืมนะ
คุณนะ
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกว่าการถ่ายทำของเรานะฮะสกู๊ปพิเศษของเราออกรายการคันปากนะครับ
นี่ ใส่น้ำไปนิดนึงก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ใช่นะคะ
อ่าใช่แล้วฮะ
คือ เรา ต้องแต่งหน้านะฮะ
ใช่
อาหารก็ต้องแต่งหน้าเหมือนกันนิดนึง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับนิดนึงเพื่อให้ออกมาดูดีนะครับ
อ่า
ใช่แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าเข้าเลยนะครับ
มีกรอบนะคะ
เทริยากิ อ่า
ตามด้วยหมี่กรอบนะคะเสร็จแล้วก็เป็นผักกาดดองต่อนะคะสงสัยจะชอบกินหมี่นะคะ
ใช่แล้วครับ
ชอบกินหมี่กรอบนะคะ
นี่เลยนะครับผักดองของเราเรียกได้ว่าเพิ่มความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะคุณนะ
อ่า ใช่แล้วค่ะตามด้วย หอมแดงนะคะหอมแดง นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผักชีสมชื่อค่ะผักชีโรยหน้านะคะ
ใช่แล้วนะฮะ โอ้โหตอนนี้นะครับ
แล้วก็วางมะนาวเอาไว้นิดนึงเป็นเครื่องเคียงนะคะ
หรือว่าอาจจะใครที่ชอบเปรี้ยวนะก็บีบไปเลยบีบให้เต็มที่แล้วก็จับวางให้สวยงามอ่า
อ่า คือรูปร่างหน้าตาน่ารับประทานมาก
หน้าตาน่ารับประทานมากตอนนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับข้าวซอยไก่ย่างเทอริยากิฝีมือคุณเวียร์
ที่สุด
ศุกลวัฒน์ครับขอเสียงปรบมือด้วยครั
อ่า
บ โอ้โห
นะคะ ใครอยากทานบ้างคะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะให้คุณเวียร์นะครับถ่ายรูปคู่กับอาหารของเราเลยนะฮะ น่ารับประทานมากๆนะครับ
อย่างที่ได้บอก